ไก่น้อยบอกว่าไปหินสีก่อนพี่น้อง ไปหินสี อันนี้ก็สิประมาณนี้ละ นะครับนี่ฟังซ้ายมือนี่ประเทศลาว เนาะ ซ้ายมือของประเทศลาวฝั่งขวาในประเทศไทย ผมก็ได้เคยขี่เรือ ล่องแม่น้ำโขงทีเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่เคยขี่จักเที่ยน้ำก็หมุนรวยๆอยู่ก็มีดู จ้ะน้ำหมุน หันเรียกไก่รวยๆอยู่ เรือขี่เนี่ยลำใหญ่อยู่ลำบักใหญ่เลย ลำบักใหญ่ ไก่น้อย ไก่น้อยเป็นผู้นำเที่ยว อันนี้ฟังไทย ไทยเฮา พอสิไป ผาสีหรือว่าผาอย่างนี้ล่ะ ไก่น้อยว่า นะครับ หินผาหินยังก่อหินยังก่อ หินยัง หินผาศิลาเลขอ๋อ เขาจดระดับ น้ำไว้ 17.5 18.5หินผาศิลาเลข เนาะเป็นการจดระดับน้ำไว้แต่สมัยพุ่นละ น่าจะแม่นแต่สมัยฝรั่งเขาล่องเรืออยู่พุ่น แถวนี้ โอ้ หันเหล็กไก่รวยๆอยู่ คนหาปลา หมองสีจังเป็นตะมีปลาปึง ปลาบึก น้ำไหล หาดทราย ฝั่งนี้ก็ฝั่งลาวนะพี่น้อง บ่ไกลบ่ไกล ทางลำโขงช่วงนี้ก็ เป็นหูว่าบ่กว้างเนาะ แคบๆซะ เข้ากันแล้วก็น้ำพองน้ำซี่ น้ำมูล ไหลเชี่ยวขนาดเลย ตอนนี้ใกล้เลย ทางนี้ใกล้รวยๆเลย มองนี่คืออิหยังกับมองนี่
หินสีครับ
หินสี หินสีมันเป็นในหินสี
แต่ นี้ก็จะมีครับแต่ถ้างานเขาไปอยู่เขาไม่เคยอยู่
อ๋อ ความหมายของหินสีนี่คือจังได
มันเป็นรูปร่าง หินแบบเป็นสีครับ
เป็นสีหยัง
ก็มีสีเทาครับ
สีเทา ลายบ่
สีเทาสีตาลแบบกับ ลาย
มันเกิดจากหยัง
จากตามธรรมชาติ
เกิดจากตามธรรมชาติ นะครับใกล้หน่อยกับสิผ้าห่อ ไปเบิ่งหินสีว่าซั่นว่าใหญ่ไกลปานใด
ประมาณยังเขาไปอยู่ประมาณตอนที่คุณครับ
จากกิโลก่อ10 กว่าเมตร มันไกล10 กว่าเมตรเลยเด้อนี่แหม่ ใสอยู่ใสสีเบิ่งดูหินสี โอ้ยมันก็เป็น100 กว่าเมตรพุ่นละลาเอ้ย มันเป็นกิโลพุ่นติ ทรายนี่มันว่างไหนทรายนี่
น้ำของไม่จากมาก
อ๋อน้ำท่วมมาตามน้ำ น้ำมันพัดมาเนาะ นี่ก็แม่นมันบ่นี่หินสีนี่ อ๋อนี่คือกลุ่ม อ๋อข้างในงามงามกว่านี้ อันนี้ก็เป็นหินสีนะครับหินสีนี่ สีแหล่ๆเท่าๆ ไก่ น้อยเขาว่าข้างในงามกว่านี้ว่าท่านว่า เอาไปเบิ้งนะครับงามคือโอ้ไส้งามเนาะ ไส้ไหมตัวเป็นยังไง ใกล้ ผ้า น้ำเที่ยวมือเราจะ อันคณะเนี่ย
กำลังเลยมาครับเพราะว่ากำลังจะหอดที่ครับ
อ๋อมือนี่ เพิ่งได้คิวเดียวเนาะ
แล้วก็เดี๋ยวก็กันแหละไป
เจ้ ทุกมือได้ยักคณะยักเที่ยว
มือ กะ มือละเที่ยวครับ นี่ครับมันเป็นก่อน
อ๋อเป็นก้อนแบบนี้เนาะหินสีเนาะ อ๋อสีเทาสีน้ำตาล ว่ามันใกล้ไหมเมื่อร้อยท่ารูปไปว่ามันร้อยท่าสีไปติเนี่ย
บ่ครับ
บ่ได้ท่าตี เหนียวเป็นสีน้ำตาลสีเทา
เอา
เนี่ยสีแดงก็มีอยากออกแดงๆเนาะ แดงๆเนี่ย
สวยงามอยู่นะคะ
เรียกว่าหินสี
มาบังเด้อมาบังเด้อ
ถามไก่แล้วไก่ว่าบ่ได้มาท่าสีว่าซั่นว่า บ่มาดอกไก่ว่า ไผสิมาท่าหัวนะซั่น
ได้เงินแม่นบ่ไก่
นะครับ
ได้เงินเดี๋ยวสีมาแต้มแม่นบ่
ว่าครับบ่ได้เอามาเตรียมครับ
ไม่พูดว่า มันได้เงิน เจ้าสิแต้มแล้วแล้วผมก็มันบริเวณหน่อยๆกว้างมาก
บริเวณกว้างปานใด ใกล้เนี่ย
กว้างใหญ่อยู่ครับ
น้องตอบก็ได้
กว้างไงอยู่เนาะ หลายไรอยู่
หลายพันไรอยู่มัน
บ่
ครับเป็นหินแจกันเทวดาครับ
อันไหนก่อน
หินแจกันเทวดาครับ
ใส่หินแจกันเทวดา อ๋อเนี่ยแจกันเทวดา เอา
ขอเลขขอพรได้
อ๋อนี่หินเจียกันเทวดาพี่น้อง นี่ แจกันเทวดาเทวดาเอาแจกันมาไว้ตั้งแต่หลายปีแล้ว จนกลายเป็นหิน
เจอกันเจอ
นี่ครับคือ
คือปะ
คือค่ะคือ
คือเนาะ
น้องไม่บอกเขาจะไม่เห็นเลยเมื่อกี้
เอ้าไม่เห็นจังไหน
ไม่รู้กันเรื่องแค่นี้หรอ ก็เจอกันจริงๆปะ
เวลาไก่บอกไก่แนะนำบ่เบิ่งจังซั่นแหล้ว
เอาหนูนำมาพระท่านหนูบอก
อันนี้คือสาหยังนี่ไก่สาหยัง
มันไม่ชื่อครับ
บ่มีชื่อติ ไก่ตั้งให้มันได้บ่นี่สานี่ตั้งให้ได้บ่ สาอนุดาตไปซั่นเป็นได อยู่กลางพระลานหินนี่
มันบ่ฝ่าวนะครับ
เรือบ่ฟ้าวเนาะ
แม่นครับเดี๋ยวถ่ายรูปอยู่แถวนี้ก็ได้ครับ
ฟังเล่าวเฮาข้ามไปได้บ่เนี่ย
บ่ครับ
เป็นหยัง
เพราะว่าก็น้องบ่มีพี่น้องก็ครับไปบ่ได้ครับ
ติใกล้มีพี่น้องอยู่หั่นบ่
บ่ครับ
บ่มีคือบ่หาไว้พี่น้องน่ะ
บ่ฮู้ครับ
เฮาก็สิได้ข้ามไปได้ตัว
ถ่ายรูปถ่ายอย่างเดียว ถ่ายถ่ายอยู่ครับ
ขอเลขเอาเงินไว้ขอเลข
เป็นการ
อยากข้ามไปประเทศลาวนี่นะฟังลาวนี่นะนี่
เอาได้ยี่
ไปหาแง่ไข่มดแดงนี่เป็นไดนี่ เชียรุ่นไก่น้อยหาพี่น้องทั้งพุ่นไว้เนี่ยเด้อ
ครับ
มาห่างเทียมีผู้อยากไปฟังพุ่น คันเขามีพี่น้องอยู่พุ่นนี่ไปได้เลยเห็นบ่ เขาเจ้าบ่จับบ่
บ่ยังครับ
กะมันเขาเจ้าบ่จับคันเขามีพี่น้อง
แม่นครับ
คันเขาบ่มีไปนี่เขาเจ้าจับบ่
แม่นครับ
โอ
บักหลานมีพี่น้องญี่ปุ่นบ่ล่ะลูก
้
บ่ครับ
บ่มี
เดี๋ยวมึงถ่ายรูปเลย
สรุปเลยเนาะ
ฝากไปเด้อค่ะ
ครับภาพมุมสูงนะครับของบริเวณ หินสีนะครับหินสีกระสีประมาณนี้นะครับสวยงามตามท้องเรื่องเขานั่นแหละนะครับเป็นหินสีที่เกิดจากธรรมชาติเนาะบ่มีผู้ใดมาปรุงมาแต่งส่วนแม่น้ำโขงบริเวณนี้ก็บ่ได้ถือว่าเป็นช่วงแคบที่สุดนะครับ ส่วนช่วงที่แคบที่สุดน่ะบ่ได้ไปใช้เวลาละโดน ก็เลยเบิ่งเฉพาะมาเบิ่งเฉพาะหินสีครับผู้ใดบ่เคยมาก็มาเบิ่งเด้อครับ 3,000 โบกล่องเรือมาเบิ่งหินสีแจกันเทวดาคือพี่น้องแจกันเทวดานี่คือครับเนี่ยฝั่งพุ่นก็เป็นฝั่งประเทศลาวนะครับบ่ใหญ่นะครับแต่คือเห็นนี่แหละน้ำโขงแต่บ่แม่นหม้องแคบสุดนะครับหม้องแคบสุดอยู่เทิงขึ้นไปอีกก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้องเดี๋ยวลองเรือขึ้นลองให้ไปลงเรือขาขึ้นได้เอาภาพให้เบิ่งอีกนะครับ